ไม่ต้องไปตั้งท่าลูกถอยกลับมาเลยถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เอง
在那个
ตัวเพ่งรู้เพ่งเห็นนี่ตัวกระทบนะทุกคนอย่าไปใช้อะไรมากมายกับตัวรู้เนี่ย
联系说这个轮回的部分，我们的那个见是这个有碰撞。
ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองเรื่อยๆลูกเอาดึงขึ้นมาดับล้างดึงขึ้นมาว่างล้างดีๆ
后来
ดึงขึ้นมาดับล้างดึงขึ้นมาว่างล้างดีๆทุกสิ่งอย่างนะทุกอณูโลกธาตุโลกพร้อมกันเลย ถอยกลับมาเลยลูกถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เอง
回过来，回来不要破的本身，
ไม่ล้างไหม้เองลูก
不本身，
ไม่ตัดไหม้เอง
不断除不的本身，
ไม่ดับล้างกันไหม้เองต้องถอยนะถอยกลับมาไหม้
不断破的本身要退回来，退回来它的，
ดีๆ ไม่เอาไหม้เอง
不要它本身啊。
สังสารวัฏเนี้ยดึงขึ้นมาล้างดับล้างว่างล้าง
这轮回时间的话，把它拉回来清洗，冲来清洗，
พร้อมกัน
同时，
ไม่ใช่ทัศนจรนะ
而不是只是去考察的。
ไม่ใช่มัวแต่ตัวรู้ตัวเห็นทัศนจรตัวรู้ตัวเห็น
总是在这一边的话呢，思考品就是看它
ถอยเลยลูกถอยกลับมาไหม้ทำไมให้ถอยเล่า
回过来，回过来就不要不
ก็เพราะว่าตัณหาอุทานซ้อนรู้
什么退，因为我们的那个欲望还在我们的知里面，知里面有什么，什么都有知，
อะไรในรู้รู้อะไร เหมือนกันหมดทั้งสังสารวัฏอ่ะมันเหมือนกันหมดทั้งสังสารวัฏอ่ะ
整个时间都是一样的。
แม้แต่รู้นิ่งนี่รู้ว่ายังใช้ไม่ได้นะลูกนะต้องถอยอีก
就算是知在知里面，在这里面还
ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองอีก
要退回来，不要不要，
ถอยกลับมาไม่เอาตัวไม่เอาเองอีก
回来不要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 。
แม้แต่รู้นิ่งนิ่งนี่รู้ก็ยังนะลูกนะมันเป็นตัวตั้งรับกรรม
知的见的知还是在那里
ถึงมันไม่ไปกระทบไม่ไปชนแต่มันจะรอตัวมาชนรอตัวมากระทบลูก
接受着业，就算我们不出去有碰撞，只是在那等着别人来碰撞。
ตัวตั้งรับกรรมให้ตัวนิ่งรู้รู้นิ่งเนี่ย ต้องถอยจากตัวรู้อีก
知的见见的知，还要从那个知里面再退出来，
ถอยจากตัวถอยเอง
退出来，
นี่
啊，
ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะไม่เกี่ยวกับรู้ไม่รู้ไปเองลูกไม่เกี่ยวกับเห็นไม่เห็นไปเอง
退回来退掉破的本身是去的，这样的它会无关于知不知，
ไม่เกี่ยวกับจิตแบบไหนไม่เกี่ยวกับใจอย่างไรไปเอง
这样的不会心生心念，
ไม่เกี่ยวกับดับไม่ดับไปเองไม่เกี่ยวกับว่างไม่ว่างไปเอง
任何形式的关联关于关于心理的心念
ถอยเรื่อยๆ
不断的
ถอยกลับมาไหม้ไม่เอาไหม้เรื่อยๆทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมกัน
退回来不要不所有一切种种
ตรัสรู้และการโปรดพร้อมกันไป
断除和度化同
ตัดและตัดช่วยพร้อมกันไปลูกพร้อมกันไป
断来断去同时一起，
แต่ถ้าเพ่งเหมือนกันก็ชนเหมือนกัน
如果还是一样的这个发射还是一样的
จึงจ้องต้องตั้งเหมือนกันกระทบเหมือนกันกระเทือนเหมือนกัน
就碰撞，一样的还是碰
สลายดิ
那就化解掉吧，
ถอยจากตัวถอยเอง
退
สลายเรื่อยๆลูกไม่เอาไม่เอง
不要不，
สลายเรื่อยๆว่างล้างเรื่อยๆ
回到明白的身上，当然清洗化
พร้อมกันเลยลูกทุกอณูธาตุทุกอณูธรรม
同时，所有的状态
ถอยจากตัวถอยเองลูกถอยไม่เอาถอยเอง
都不从本身退出来，不要退本身。
ถอยกลับมาไม่เอาไม่เองเต็มที่หน่อย
退回来不要会是
ถ้าจะจบสังสารวัฏช่วยกันลูกถ้าจะจบช่วยกันก็ต้องอย่างนี้แหละ
要一直帮助人结束也是这样。
ไม่ใช่ตรงที่กรรมดีหรือกรรมไม่ดีนะมันไม่ใช่ตรงกายตรงจิตแบบไหนอย่างไร
太好的业不好的业是任何的
ถ้าจะจบช่วยกันก็ต้องอย่างนี
任何东西，都要帮着结束，就是这样。
้ ไม่แม้กระทั่งไม่เอง
互相本身
จบช่วยลูกจบแล้วจบช่วย
结束本身结束了，
ไม่เอาไม่เอง
就不要
รู้ไหมว่ารหัสนายแห่งการดับล้างว่างล้างเนี่ย
知道吗？内在心内的密码，
เต็มที่นะดีๆ
心中的密码是什么？同时，好的，
พร้อมกัน ไม่ต้องไปอนุรักษ์หรอกลูกไม่ว่าจะภูมิชั้นสูงชั้นกลางชั้นล่างเป็นภพเป็นภูมิมาได้กับพ่อโมหะเท่านั้นแหละ
任何东西都不用去执着去保护，不管是高位置空间还是低位置空间。
นอกจากบารมีมหาบารมีที่อุปโลกขึ้นมาเป็นประธานกับสังสารวัฏทั้งหลายนะจบช่วยไปเรื่อย
就是不断的帮助
ๆรูปนามอุปโลกบารมีอุปโลกขึ้นมาเป็นประธานในการจบช่วยสังสารวัฏไปเรื่อยๆเท่านั้นเอง
所有的空间都帮助着整个轮回空间来结束
แต่ไม่ได้เอามาเพื่อเอานะบารมีเนี่ย
不是拿来去要福报的，
ไม่ได้มีเพื่อมีไม่ได้มีเพื่อมี
不是有为了有，不是有为了有，
ไม่ได้มีเพื่อเอา
不是有为了要，
เอาอะไรล่ะทุกข์นั้นแหละลูก
去要什么？
ตัวเอาเป็นตัวทุกข์เองในตัวเอา
因为你要的本身它就有苦，
ดังนั้นรหัสนัยแห่งนิโรธสรุปเรื่อยๆลูก
所以我们可以好好的
ดับล้างอ่ะ
密
ไม่แม้กระทั่งไม่เองถอยเรื่อยๆเนื้อหาตัวเข้าไปกระทบมันเยอะเนี่ย
内在的密码，它如何结束空间后的本身也会。
ขนาดตั้งนิ่งอยู่ตั้งเฉยอยู่ก็ยังไม่รอดเลยลูกนะ
你说你
ยังมีเชื้ออยู่เลย
在静里面还不是，你里面还有那种
เดี๋ยวมันก็มากระทบแล้ว
然后很快又有来冲撞，
นะแต่ถ้าตั้งเขาใส่ตั้งรู้ตั้งเห็นตั้งไปพุ่งเพ่งเล็งแลไปจิตไป
很快呢就有去等等这样
อันนั้นไปกระทบซะเอง
又
ลำบากนะเวทนานิวรณ์ก็ตามมาเรื่อยๆลำบาก
来不断的冲撞，那些不断的
ดังนั้น
又层层围绕过来的障碍，
ดับล้างลูกสังสารวัฏนี้ไม่ต้องมากไม่ต้องเยอะ
所以整个轮回世间熄灭了
ดีๆ
已经结束了，
ถอยกลับมาไหม้แม้กระทั่งไหม้เองกันในทุกอณูธาตุทุกอณูธรรม
现在退回到那个退的本身所有的形式，
ไม่ว่าจะเป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟหรืออากาศธาตุสิ่งที่ทับซ้อนอยู่ในโลกธาตุทั้งหลายลูก
无论是大的法等等，或者是
สิ่งที่ทับซ้อนอยู่ในความเป็นภพเป็นภูมิทั้งหลายก็เหมือนกันหมด
所有一切加在任何
ถอยกลับมาไหม้แม้กระทั่งไหม้เอง
退回来本身还是
ถอยเยอะหน่อยถอยกลับมาไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเอง
多多的退，退回来不要要的本身，
ไม่เอาไม่เองลูก
退不要退的本身，
เรื่อยๆ
只是
เดี๋ยวมันดับล้างให้หมดแหละนรกสวรรค์นะนิพพานก็ไม่ใช่นิพพานอยู่แล้วลูก
这样子，所有一切在密码都熄灭，无论是地狱
แค่เป็นภาษาสมมติ
或者是任何地方，
เดี๋ยวมันจะดับล้างให้หมดแหละ
这些全部都会得到清洗，
พรหมโลกจนถึงอเวจีมหานรก
会清洗，无论是。
大无真谛还是东西，
ไม่มีอะไรต้อง ค้ำคูณอะไรลูกไม่ใช่เป็นระบบค้ำคูณ
没有什么是要去扶持什么的。
นะ ไม่ใช่เป็นระบบค้ำคูณสังสารวัฏเนี่ยมันต้องดับล้างกันอย่างเดียว
整个空间，而不是把它要拖着，
เอาไว้ไม่ได้ไงลูกคำว่าเอาไว้ไม่ได้เนี่ยคืออะไรเล่า
我们要把它整个完全的熄灭脱离开它们，
เราต้องดับล้างกันอย่างเดียวว่างล้างกันอย่างเดียว
把这个完全它熄灭来
ไม่ใช่เอาไว้
拖来清除，
ไม่ได้เนี่ยคืออะไร
不是把它留着，留着不是把它，
ก็คืออย่ามัวแต่เป็นภพเป็นภูมิอยู่ไงลูก
不要只是在那些维持空间之中
อย่ามัวแต่อยู่สิไม่มันกระทั่งไม่เองนั่นแหละเดี๋ยวมันจะดับล้างไปด้วยกัน
总是重新要破掉布的本身，这样子自然的
มันจะไม่เป็นภพไม่เป็นภูมิไปเอง
熄灭清除，这样子它会变成维持空间的轮回，
ไม่เป็นทั้งภูมิชั้นสูงไม่เป็นทั้งภูมิชั้นกลางไม่เป็นชั้นภูมิชั้นล่างไปเองมันไม่เป็นไปเอง
就不为低维次空间、中维次空间和高维次空间，自然都不会。
เอาไว้ได้ไงเล่าอนิจจังทุกขังอ่ะอนัตตาเนี่ย
因为那不做什么，所有都是无常无我的，
มัวเป็นภพเป็นภูมิอยู่อย่างไรเล่า
总是住在这个维持空间里面做什么呢？
พร้อมกันเลยนอกในลูกไม่ต้องไปแบ่ง
内外同时一起，不用去分。
พร้อมกันเนี่ยคืออะไรตัดสรุปพร้อมเนี่ยตัดพร้อมเนี่ย
为什么同时同时就是以断除的形式同时
ไม่แม้กระทั่งไม่เองพร้อมกันเลยลูกนอกใน
啊，不与不的同，不与不的本身，内外同时，
ไม่ต้องไปแยก
不用去分，
ไม่ต้องไปแบ่งนอกแบ่งในลูกพร้อมกันเนี่ย
不用去分内与外，同时一起。
ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองพร้อมกันเลยลูกทั้งนอกทั้งในพร้อมกัน
回来不到不的本身，同时一起，无论内外同时，
ไม่มีก่อนไม่มีหลังลูกพร้อมกัน
没有先与后同时，
ถอยกลับมาไหม้แม้กระทั่งไหม้เองพร้อมกันเลยลูกนอกในไม่ต้องก่อนไม่ต้องหลัง
回来不到不的本身，同时内外，没有先与后。
มันมีนอกมีในมันก็ลำบากแล้วลูกนะตัณหาจัดสรรอุปทานจัดสรรโมหะจัดสรร
当有内有外，那自然困难。
มีนอกมีในก็เพราะมีทิฏฐิ
有内有外，就是有这个见
มัว แต่ทิฏฐิ
在这里把内外
มันไม่ไหม้อะ
我们也不
ไหม้ดิ
是不吧。
ไม่ไหม้มันก็มีแต่ตัวรู้ไม่ไหม้มันก็มีแต่ตัวทิฏฐิ
如果没有不的话，就只有满满的知，满满的见。
มันไม่ไหม้ก็มีแต่ตัวเห็นลูก ไหม้แม้กระทั่งไหม้เองขนาดไหม้ยังไม่เอาไหม้เลยลูกไหม้แม้กระทั่งไหม้เอง
这个不根本不要不的本身，不的不要不的本身，
ถอยกลับมาไหม้ไม่เอาไหม้เองไหม้แม้กระทั่งไหม้เอง
回来不不要不的本身，来给不要不的本身。
ไม่อย่างนั้นแล้วมันจะมีแต่ตัวทัศนาจร
要不然的话，只有那个满满的
อะไรอ่ะตัวรู้ตัวเห็นตัวเห็นตัวรู้นี่แหละตัวทัศนาจร
见考察就是知见知见等等的
นั่นแหละตัวกรรมล่ะ
本身。
ตัวกรรมนะ สังสารวัฏนะลุงนะ ถอยกลับมาไหม้แม้กระทั่งไหม้เองลูกล้างภพล้างภูมิอย่ามัวแต่เป็นภพเป็นภูมิ
回来不掉布的本身，回来不掉不的本身，不断的去清除维持空间，不要总是回来维持轮回。
ขณะไหนก็ตามที่พร้อมกันนั่นน่ะ
身体的状态都是
ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองพร้อมกันขณะนั้นละมันดับล้างช่วยกันแล้วลูก
做回来顾的本身，做回来顾的本身，这个他在
ตัดช่วยกันแล้วมันดับล้างช่วยกันแล้วนั่นน่ะ
正面来帮，
ตรัสรู้ดีๆนะจะช่วยกันอย่างไร
好好的了解，要做的来帮。
จะช่วยกันแบบจบหรือจะช่วยกันแบบไม่จบตรัสรู้ดีๆ
要帮的那种结束，还是帮助的那种结束不了，就好好的了，
ขอให้มันเต็มที่หน่อยไม่แม้กระทั่งไม่เองเนี่ยถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองให้เต็มที่ไว้ลูก
同时，要顾的本身的要彻底要彻底的
อนุภาพแห่งสมุจเฉทเด็ดขาดในการดับล้างมันได้
这个清洁者的能量能够
จะได้ไม่ต้องมัวไปเชื่อมกับกรรมวิบากของท่านภูมิอยู่ของภพภูมิอยู่
这样子就不会再不再会自己会一些那些业力，
สมุจเฉทในการดับล้างเรื่อยๆมันจะได้ไม่มัวแต่ไปเชื่อมกรรมวิบากในแต่ละภพภูมิอยู่
还是把一切果断的能量进行，
ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองให้เต็มที่ไม่ต้องห่วงรู้ไม่รู้ไม่ต้องห่วงเห็นไม่เห็น
会回来不要顾的本身，不用去
ไม่ต้องห่วงมีจิตไม่มีจิตลูกไม่ต้องไปห่วงมีรู้ไม่มีรู้ไม่ต้องไปห่วงมีเห็นไม่มีเห็น
顾虑其他的知见不见，有没有或者有没有知没有知，见没有见，
ไม่ต้องไปห่วงมีความรู้สึกไม่มีความรู้สึกลูกถอยกลับมาไหม้
不用去顾虑有没有知
ตัวไหม้เองให้เต็มที่หน่อย
有知感受，就顾到顾的本身的彻灵接，
ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอง
无关于无关的本身，
ไม่แม้กระทั่งไม่เองเต็มที่หน่อย
只顾着顾着顾着本身，彻底接吧。
อย่าไปห่วงว่ามีตัวเองหรือไม่มีตัวเอง
不要故意担忧有没有自我，
แต่ตัวไหนก็ตัวปลอมนั่นน่ะลูกมันไม่มีตัวจริงหรอกนะ
每一个都是假的，没有真实的，
กรรมอุปโลกกรรมปรุงแต่ง
都是业虚构出来，
เป็นรูปเป็นนามขึ้นมา
业
กรรมอุปโลกกรรมปรุงแต่งเป็นรูปเป็นนามขึ้นมาลูก
装扮出来的，都是业做出来的，
บารมีปรุงแต่งบารมีอุปโลกเป็นรูปเป็นนามขึ้นมาเป็นธาตุรู้ธาตุเห็นขึ้นมามันไม่มีตัวรู้ตัวไหนเป็นของจริงหรอก
都是福报虚构出来，虚构出来有知有见，有所见的这些，
มีแต่ตัวรู้อุปโลก
这些都是虚构出来的，都是业虚构出来的，
ตัวเห็นอุปโลก มันไม่มีทิฏฐิชนิดไหนเป็นของจริง
没有一种这种
มันมีแต่ทิฏฐิอุปโลก
是真的，都是业
ชั่วครู่ชั่วคราวโลก
虚构出来的，一段一段一段的
แต่นั้นไม่ต้องเกรงใจว่ามันจะมีจิตอยู่แล้วไม่มีจิตอยู่ไม่ต้องไปเกรงใจว่ามันจะมีรู้มีรู้อยู่ไม่มีรู้อยู่
出来，所以不要去问自己有没有自知，没有知，
ไม่ต้องไปเสียดายว่ามันจะรู้รู้ไม่รู้อะไร
不要可是他知
ไม่แม้กระทั่งไม่เองล้างโง่ล้างฉลาดทิ้งไป
不知，不用顾着顾的本身，不用顾我顾的本身，要去清洗掉那些聪明
อย่ามัวแต่โง่อย่ามัวแต่ฉลาดอะไร
与愚蠢，不要总是在愚蠢与聪明之间，
ล้างทิ้งไปเลยโลกทั้งโง่ทั้งฉลาดนั่นน่ะ
全部都清洗掉吧。无论是聪明
ไม่แม้กระทั่งไม่เองเนี่ยด
与愚蠢，不也要把这不的本身好好的，
ีๆมันจะไม่เหลือแม้กระทั่งใครเป็นผู้ไม่ใครเป็นผู้ไม่ไม่มันจะไม่เหลือ
这样子才不会再剩下有谁是不者与不不者，所有都不剩下。
ไม่แม้กระทั่งไม่เองดีๆเต็มที่เรื่อยๆลูก
不的不掉不的本身，好好的彻底一些孩子，
มันจะไม่เหลือไว้เลยลูกใครจะเป็นผู้ไม่ใครจะเป็นผู้ไม่ไม่อะไรลูกมันจะไม่เหลือ
这样子的话，所有都不会剩下谁是不者，也是没有
มันล้างตัวล้างเองไม่ล้างไม่เองล้างตัวล้างเอง
不者。清洗掉清洗掉整个本身，换个换的本身，
มันล้างตัวล้างเองลูก
清洗掉清洗的本身，
ไม่ล้างไม่เอง
又清洗不本身。
จะช่วยท่านน่ะให้มันเต็มที่หน่อยลูกดับล้างเนี่ย
要帮助这个彻底彻底彻底一些清理的话，你清一清，
ไม่ต้องมาช่วยรู้ไม่ต้องมาช่วยคิด
同时帮助这知，帮助这去想，
มันเยอะแล้วไม่ต้องมาช่วยนั่นน่ะ
那已经很多了，不用帮。
ไม่ต้องมาช่วยความเห็นไม่ต้องมาช่วยความหมายลูกไม่ต้องเอาความเห็นความหมายมาช่วย
不用去帮助这不不很多了，不用你的聪明不用来帮助。
ดับล้างช่วยดีๆแล้วมันจะเบาแรงมาด้วยกัน
好好的清洗来清洗，降低自己的轻松。
มาใช้ความคิดด้วยก็เป็นภาระท่านอีก
如果我们用想法的话，又变成自身的
ต้องมาล้างให้อีก
负担，还不断的帮助这清洗。
ไม่ใช้ตัวรู้ด้วยก็เป็นภาระท่านอีกมันต้องมาล้างให้อีก
如果我们用知的话，
ไม่ใช้ตัวเห็นด้วยก็เป็นภาระท่านอีกมันต้องมาล้างตัวเห็นให้อีก
还是要帮助清洗。要又变成
จะช่วยท่านดีๆในการจบช่วยสังสารวัฏเนี่ยมันต้อง
要帮助人，
ดีๆ
那就不断的好好的清洗所有一切。
ทุกอย่างลูก ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองพร้อมกันเลยทุกสิ่งอย่างพร้อมกัน
全部来不掉不的本身，同时一起同时，
อาจจะไม่เหลือ
这样子，那什么都不会剩下，
มันจะไม่เหลือความเป็นภพเป็นภูมิ
也不会剩下
เรียกว่าสุญญตานิพพานล้างสังสารวัฏไปด้วยกันดีๆ
任何的维持空间。同样的，以无量的空来清洗整个轮回世界，好好的。
ศาสนาดับล้างดีๆนะลูกนะดีๆ
内在的密码就是好好的清洗。
เต็มที่หน่อยลูก
彻底一些好。
ไม่ก็ไม่ต้องเสียดายไม่ลูกไม่ไม่เอาไม่เองถอยกลับมาไม่ไม่เอาไม่เอง
不不用不可惜，不不不要不本身，不不要不不要不的本身，
ไม่แม้กระทั่งไม่เองนี่เรียกว่าไม่ไม่เอาไม่เอง
不叫不要不的本身，不叫不不要不本身。
ไม่เสียดายอินทรีย์ไม่เสียดายขันธ์
身心
ไม่เสียดายจิต
不用不可惜，
ไม่เสียดายสภาวะลักษณะธาตุขันธ์
身心不用可惜，任何的状态都不用去可惜，身心的状态，
ไม่เสียดายแช่ไม่เสียดายทรง
我们所有的持守也好，身心也好，都不会去可惜它。
ไม่เสียดายในการดำรงสภาวะจิตสภาวะธรรมลูก
我们所有的身心念的状态都
ไม่เป็นภพไม่เป็นภูมิเรียกว่าล้างภพล้างภูมิจิต
不用去可惜它，所以不会成为维持空间，也清洗我们身心念的那些维持空间。
ภูมิจิตภูมิธรรมน่ะล้างเลย ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองให้มันเต็มที่เรื่อยๆอย่ามัวแต่จิตแบบนั้นจิตแบบนี้จิตแบบไหนจิตอย่างไร
不的来，不掉不的本身的彻底这样的彻底本身，这样的念，那样的念，
ขนาดจิตชนิดนิ่งจิตชนิดเฉยก็ยังไม่ใช่เลยลูกยังเป็นภพเป็นภูมิอยู่เลย
那些静的念、定的静都还不是，还是不断的生成的为止，不还不是不掉不的本身，
ไม่แม้กระทั่งไม่เองเนี่ย ว่างไม่เอาว่างเองลูกดับไม่เอาดับเอง
空不要空了本身，熄灭不要熄灭了本身，
ขนาดนิ่งขนาดเฉยก็ยังเป็นภพเป็นภูมิอยู่เลย
就连静与静都还是在生成的为止，
ไม่แม้กระทั่งไม่เองเนี่ย
不要
นะ
不的不掉不的本身。
ไม่ใช่แม้กระทั่งไม่ใช่เองนะลูกมันไม่ใช่อะไรกับอะไร
不是的，不是于不是的本身，不是什么，是不到什么。
ดี
好好的。
ไม่แม้กระทั่งไม่เองให้เต็มที่หน่อย
不的，不掉不的本身的彻底一些。
อย่าย่อยแยะ ไม่เต็มที่หน่อยสิลูกไม่เต็มที่ไม่ถอยจากไม่เองไม่ไม่เอาไม่เอง ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เอง
不的本身的不。
เดี๋ยวมันจะดับล้างพร้อมกันไปเลยลูกทุกอณูแห่งโลกธาตุทั้งหลายลูก
不动的
แม้แต่กระทั่งวิญญาณธาตุทั้งหลายที่ซ้อนอยู่ในธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเรียกว่าวิญญาณธาตุ
就连那个灵魂
ธาตุรู้นั่นเอง
一样，都还是。
เป็นบัญญัติที่กลั่นกรองเอาไว้อย่างดีแล้วลูกจะใช้บัญญัติแบบไหนมันจึงจะตรงต่อเนื้อหาที่มันตัดจริงๆ ที่มันดับล้างจริงๆก็คือไม่นั่นเอง
保持的
แต่ไม่นี้น่ะมันต้องถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองไม่ใช่ไปไหม้อะไร
是什么？
มันไม่ใช่ไหม้แบบปฏิเสธลูกมันเป็นไหม้ชนิดล้างตัวไหม้เอง
不的那种
มันเป็นไหม้ชนิดดับล้างตัวไหม้เองลูก
那种能够
ต้องถอยกลับมาไหม้แม้กระทั่งตัวไหม้เองมันเป็นไหม้ชนิดที่ไม่เอาไหม้เอง
不
มันจึงจะตรงต่อเนื้อหาของการดับล้างสังสารวัฏ เรียกว่ารหัสนัยแห่งนิโรธ
灭
นิพพาน
不掉一样的。
เรียกว่าบัญญัติชนิดไหนนานาประการก็มีแต่ฟุ่มเฟือย เป็นบัญญัติชนิดไม่ล้างบัญญัติเองบัญญัติชนิดเกิดดับในบัญญัติไปเสียเอง นั้นสิ่งที่กลั่นกรองไว้ให้อย่างดีแล้วเนี่ยดีๆ ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองไม่ใช่ไปไหม้อะไรถ้าไปไหม้อะไรเดี๋ยวไฟมันจะไหม้ ไม่ล้างตัวไม่เอง ไม่แม้กระทั่งไม่เองเนี่ยศักยภาพในการหลับล้างสังสารวัฏเนี่ยมันจะพร้อมกันไปทุกทิศทุกทาง มันไม่ใช่ไหมแบบนี้สังสารวัฏโลก ไหม้ชนิดนี้มันไม่ใช่ไหม้ชนิดอะไรไปคอยไหม้อะไรในไหม้ เป็นไหม้ชนิดที่ล้างไหม้เอง ไหม้ตัวไหม้เองเนี่ยเป็นไหม้ชนิดที่ล้างไหม้เอง แต่นั้นมันมีผลมีศักยภาพกับสิ่งแวดล้อมทั้งหมดทั้งสิ้นเรียกว่าดับล้างนั่นเอง โปรดมันไม่ยากหรอกโลก โปรดดีๆ สำเนียกในรหัสในที่ให้ไว้ดีๆ ภาษาในโลกมนุษย์เนี่ยภาษาในภูมิภพทั้งหลายเนี่ยมันเยอะ ตั้งแต่พรหมโลกจนถึงอเวจีมหานรกเนี่ยภาษามันเยอะ แต่มันเป็นภาษาในเชิงวนเวียนซะโดยส่วนมากลูกภาษามันไม่ดับล้างตัวภาษาเอง มันเป็นภาษาวนเวียน ดังนั้นมันก็เลยก่อเกิดกรรม เพราะภาษามันไม่ดับล้างในภาษาเองมันก็เลยกลายเป็นภาษาที่สร้างกรรมในตัวภาษานั้น ดีๆไม่แม้กระทั่งไม่เอง มันเป็นดำริที่ล้างตัวดำริเองลูก มันเป็นนุสติที่ดับล้างในตัวนุสติเอง มันไม่เกิดกรรมแต่มันล้างกรรม ตาหูจมูกลิ้นกายใจอุปโลกมาแล้วจะโดยกรรมอุปโลกก็ตามทีหรือบารมีอุปโลกขึ้นมาก็ตามทีนะไม่ต้องไปยุ่งกับมันอีก อุปโลกเอาไว้ธรรมดาอย่างนั้นแหละเป็นสื่อกับโลกธาตุสังสารวัฏ แต่เนื้อหาน่ะ ไม่แม้กระทั่งไม่เองไม่ได้การลูกดับล้างช่วยกันอย่างเดียวโดยเนื้อหา ตาหูจมูกลิ้นกายใจอินทรีย์นี้อุปโลกขึ้นมาแล้วรูปนามนี้ก็อุปโลกเอาไว้อย่างนั้นแหละไม่ต้องไปปฏิบัติตัวมันเองแบบไหนอีก สรุปดับล้างไปเลยโลกไม่แม้กระทั่งไม่เองไม่ได้กันเลย ผ่านอินทรีย์ไป ผ่านรูปผ่านนามไปเด้ ไม่แม้กระทั่งไม่เองไปด้วยกันเลยลูก ดับล้างผ่านรูปผ่านนามสู่สังสารวัฏไปด้วยกัน รูปนอกรูปในนามนอกนามใน พร้อมกัน ถอยกลับมาไม่แม้กระทั่งไม่เองเหมือนกันลูกบัญญัติล้างบัญญัติภาษาล้างภาษา อดีตอนาคตปัจจุบันเนี่ยมันจะล้างภาพมันหมดเลยโลก
是过去、现在、未来
มันจะไม่มัวแต่อดีตปัจจุบันอนาคตอะไรอยู่
但是它不会停留在过去、现在、未来的东西。
นี่แหละเรียกว่าให้ในสิ่งที่เอาไม่ได้ ให้ในสิ่งที่ใครๆก็ไม่อาจจะได้อะไรจากสิ่งที่ให้นี้เรียกว่าดับล้างให้
得不到什么的，
ให้ในสิ่งที่เอาไม่ได้เมื่อใช้ตัวเอาขึ้นมาก็ผิดปกติทันที
要那很快它就错了。
จะเอานิโรธเอานิพพานเอาดับเอาหลุดเอาพ้นเอาว่าง
要解脱要
ผิดปกติทันที
那马上你那个时候就
เมื่อใช้การเอากับสิ่งที่ไม่ใช่การเอาก็จะวิปลาสไปทันที
那些反不
ผิดเพี้ยนไปทันที
完全不说成的
ให้มาทุกๆพุทธันดรเนี่ยให้ในสิ่งที่เอาไม่ได้เท่านั้นแหละโลก
这是你所给予的，都是给予那些无法不抓的。
คือว่างล้างให้นั่นเองดับล้างให้นั่นเองแต่เมื่อเอาไปเอามันก็วิปลาสทันที
不要的，那你很快就很怪。
วิปลาสในตัวปัญญาวิปลาสในทิฏฐิวิปลาสในญาณทัศนะ
我们的
ก็รวมหมดแต่หลงวนเวียนในญาณทัศนะหลงวนเวียนอยู่ในทิฏฐิ
所有
หลงวนเวียนอยู่ในปัญญาหลงวนเวียนอยู่ในธรรมทั้งหลายทั้งปวง
法里边，
เรียกว่าวิปลาสธรรม ก็เพราะไปเอาในสิ่งที่ไม่ใช่การเอา
不要那些不要的，不要。
ให้มาทุกๆพุทธันดรเนี่ย ให้ในสิ่งที่เอาไม่ได้เท่านั้นโลก
都是那些无法不抓的。
ดับล้างให้ว่างล้างให้ แต่เมื่อเผลอเข้าไปเอาแล้วเนี่ยตัวเอาจะกลายเป็นวิปลาสทันที
看就变成一个的怪物。
เอาวิมุตติเอานิพพานเอาในสิ่งที่ไม่ใช่การเอา
那个叫
ตัวเอาก็กลายเป็นวิปลาสทันที
很快，
นี่แหละจึงเป็นที่มาของบัญญัติที่ล้างบัญญัติลูกไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเอง จึงเป็นที่มาของการต้องใช้บัญญัติสรุปล้างบัญญัติลูกไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเอง ไม่แม้กระทั่งไม่เอง
要不的本身。
ดับล้างช่วยกันลูกไม่ใช่รู้ช่วยกันไม่ใช่เห็นช่วยกันดับล้างช่วยกัน ไม่ถอยจากไม่เองเต็มที่ ไม่เอาไม่เองให้เต็มที่เรื่อยๆ ใช้สิ่งที่ไม่ใช่จิตโปรดไปเรื่อยๆลูกดับล้างอนุภาพจะดับล้างไปเอง
那能量这样的去熄灭去清洗。
ถอยจากตัวถอยดีมันดึงขึ้นหมดแล้วสิ่งเขากีดคุมดึงขึ้นมาดับล้างหมดเลยนะ อย่ามัวแต่ให้ในสิ่งที่เอาได้อยู่ลูก
去给那些能够去
บารมีทั้งหลายเนี่ยไม่ได้ให้เพื่อให้ไปเอา
不是给出去，不是给了为了去要，
เป็นกำลังในการดับล้างช่วยท่านเองจบช่วยท่านเอง
而只是帮助着熄灭的能量，帮助结束，仅此而已。
ที่มันเป็นอุปสรรคมากคือตัวรู้นั่นแหละลูก
为什么有困难？就是因为
ตัวรู้มันขวางกันในตัวรู้ซะเอง
知障碍着知本身，
ดังนั้นอย่าไปห่วงตัวรู้ไม่รู้อะไรลูกอย่าไปเสียดายอย่าไปเยื่อใย
所以不要去顾虑知与不知，不要有可惜，不要有任何那些
สิ่งที่ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง
是要顾的，不关联与不关联的，
มันจะว่างล้างทุกเยื่อใยให้เองในธาตุสี่ขันธ์ห้า
这样子才能够去清洗掉所有身心的所有那些思想现象。
อย่าไปห่วงเจริญอย่าไปห่วงดำรงอย่าไปห่วงทรง
不要去顾虑
ไม่แม้กระทั่งไม่เองลูก
所有的那些要护掉护的本身，可以断除护本身，
ไม่ตัดไม่เองไม่แม้กระทั่งไม่เอง
护的退掉护的本身，
ไม่ล้างไม่เอง
可以清洗护的本身，
นั่นแหละดับล้าง
就那样子熄灭清洗。
สติก็เป็นภพเป็นภูมิไปเอาได้ยังไง
觉知还是有维持，
สมาธิก็ภพภูมิ
禅定也是一样，
ฌานญาณก็ภพกับภูมิไปเอาได้ยังไง
还有维持。
ที่ปโลกขึ้นมาเนี่ยรูปนามเนี่ยไม่ได้ปโลกขึ้นมาเอา
虚构出来，不是说虚构出来让你去要，
ปโลกขึ้นมาเพื่อเป็นสื่อแก่สังสารวัฏเท่านั้นเอง
虚构出来只是作为给予轮回世间的媒介而已，
เป็นทูตแก่สังสารวัฏเท่านั้นเองรูปนามที่ปโลกขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ปโลกขึ้นมาเอา
仅是作为给予轮回世间的媒介而已，不是说是虚构出来为了去要，不是声要声，心要心，念要念，知要知，见要见，不是那样，
ไม่ใช่กายเอากายไม่ใช่จิตเอาจิตโลกไม่ใช่รู้เอารู้ไม่ใช่เห็นเอาเห็น ไม่ใช่คิดเอาคิด
不是念要念，想要想，
ปโลกขึ้นมาเพียงแค่เป็นสื่อเป็นทูตแก่วัฏฏะเท่านั้นเอง
虚构出来仅是作为轮回世间的媒介
ทูตของอะไรเล่า
而已。
ทูตของการดับล้างว่างล้างช่วยนั่นเองทูตแห่งการดับล้างช่วย
什么样的媒介可以供清洗心灭清洗的那个
ทูตแห่งการตัดช่วยทูตแห่งการดับล้างช่วยว่างล้างช่วย
媒介，当着断除的媒介，供清洗，心内清洗。
แต่นั่นจึงให้ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเอง
所以才要你不要不要不不要与不要的本身。